เออ เออ
ราชินีมาราเบลล่า
เออ เออ เห็นนะ สิ่งสุดท้ายที่ข้าจำได้ เจ้า เจ้า
องค์ราชินีข้าข้าข้าอธิบายได้รู้ไหมมีเรื่องตลกที่สุดเกิดขึ้น สกีไซ มันยังไม่จบฟลัตเตอร์ฟิลด์ข้าจะกลับมา ไปสิ ไปเร็ว ฮะ
ข้ารู้สึกว่ามีอะไรที่ข้าต้องรู้อีกมาก เจ้าช่วยข้าได้ไหม
คือคือความจริงแล้วข้าเออ
ข้าอธิบายได้ เรื่องมันยาว แต่ทั้งหมดเริ่มต้นจากความกล้าหาญของมาริโพซา
เพื่อขอบคุณในความกล้าหาญของทุกคน ข้าขอมอบรางวัลนี้แก่พวกเจ้า
ขอบคุณ
และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา แมริโพซ่ารู้สึกว่านางคู่ควรกับฟลัตเตอร์ฟิลด์เสมอ สิ่งที่ดีที่สุดที่นางเป็นได้คือเป็นตัวเอง จบแล้ว คือข้าไม่รู้ว่าซินซี่ไปจากฟลัตเตอร์ฟิลด์ไหม ซึ่งเตือนเขาว่าเจ้าไม่ต้องออกไปหาดิโซ่เหรอ โอ้เดี๋ยวจริงสิ เจ้าไม่ไปแล้วนี่นา จริงเหรอ เจ้าไม่ห่วงเรื่องจะเข้ากับเพื่อนนางไม่ได้เหรอ <laughs> ใช่ เจ้าคือบิบเบิลที่ต่อสู้กับลาวาน่าด้วยมือเปล่าตั้งสามครั้ง ข้าลืมไป ใช่ บิบเบิลพวกฟลัตเตอร์พิกซี่ไง ด้วยความยินดี